หยุด ถอยเลยถอยเลยถอยเลย พี่น้อง ตัวเรียบร้อยเขามาล่างเนาะค่ะเนาะ ล้างเลือดล้างใส่มันสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะส่วนนี้เขาไปพักให้มันสะเด็ดน้ำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาคลุกเกลือเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง อันนี้เขาก็ล้างไว้ทำมกเนาะค่ะพี่น้อง มกใส่ไปอีตูแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ไข่พวกยังไม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเขามาหมก หมักปลาเลยค่ะเนาะ ผงนัวลงเนาะค่ะพี่น้อง แมงวันแมงวัน คั่นเขาเกลือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปตากแดดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ได้เกลือแล้วก็ ชูรสน้อยเนาะค่ะเนาะ ขยำให้เข้าเกลือเนาะค่ะพี่น้อง ไม่ไปตากแดดเดียวนะคะเนาะ มาห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเข้าตู้เย็นไว้แต่ทอดเนาะค่ะพี่น้อง ทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนะคะ กินกับเดือข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บางคนมันก็ใส่กระเทียมเนาะค่ะเนาะแต่กระดาษมาเฮ็ดนะคะ กระดาษที่ใส่แต่เกลือก็ซื้อรสเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เขาจะไปตากแห้งเนาะค่ะพี่น้อง ตากแห้งปิ้งเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ติดมักว่าจะทอดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาแวะทองเนาะค่ะพี่น้อง การให้เขาเกลือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็ดแดดเดียวนะคะพี่น้อง แดดแห้งๆตากแดดเดียวนะคะเนาะ เจ้าไป ลงปลาอยู่บ่อมันเนาะค่ะเจ้าก็มาขายเนาะค่ะเนาะ ปลารุ่นนี้สามโลร้อยเนาะค่ะ ตัวน้อย ส่วนปลารุ่นนี้ โลละห้าสิบบาทนะคะเนาะ นี่เอาไว้แต่หนึ่งเนาะค่ะส่วนนี้เอาไว้แต่ทอดนะคะเนาะ เอาไว้แต่ทอดไว้แต่ปิ้งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเกลือข้างในเนาะค่ะเนาะ ปลาเขาจังสิบ่มีกินเนาะค่ะ เก็บไปในโดนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนนี้หนึ่งเขาไป หมักใส่กระเทียมเนาะค่ะเนาะ ตำกระเทียมเกลือหมักใส่ไปเนาะค่ะ แล้วก็หนึ่ง แซ่บ